วันเกิดนันตี้ว่าบนจอยกันซอยเนื้อพัโลไผวังเน,นือเบิลค่อนะีค่ะอนี่วังเเบิลค่นะไรสู้ไรสู้อ้าโหลไรสามปันซอยมียาวเตอร์ฝีมือเชฟอ่ะเนี่ยฝีมือเชฟงานเหรอขา้าขาได้เป็นก้นโต้ย,ยค่ะก้นโตยก้นโต้ยก้นจอยป่อมาตันติด

<Es> คุณจะนี่ใ่เนจ้าล้าครคือวาามก็เร็ลวอะลอยๆเนาะลอยลอยๆลอยๆไอเลยอล้ก้นจอยซอยค่ะในก้นก้นปอวีดีโอไหมคะก้นใจจุกตจุมีสองกอค่ะโอ้สามกอค่ะก้นจอยค่ะ ก็นี่ค่ะก็นี่ค่ะก็ดีวางเลยเบอ้ได้่คนค่ะก็ดีวาบอ้าไสล่สอ้าหลยสามบา้ยี่เดินี่เชื่อมันเยมากมักมัมาโอมัตัมัคนตยคนตัจยป้อมั แมาแถววาดโค,ค้เ่าตาดีล่องซ้อม่่ผู้สัมปติสามีดีๆและอาจารย์ในวันนี้

Kasar kamu kasar kawatku sama sempat kasar hancuran engkau jahmi hancuran engkau kasar amangira เียวนองอะไรมาสาธตเอาคุณจักันแรกผดสยวเยวากบหรือตั้งในก่อมาหักกุศลจักันมาสาสตเอาคุณจบกันเลยเหมือนเมืองเขานั่นแหะมีอกสาหรือเสียวตานเสียมกาเนี่ยเอาไรเห่กูติบกูตันหลบบ้านหลบเมืองนี่ โอ้ตอนน้กำบวนโอ้โหแต่ก็ยงกนละเออนี่มึงนมังเ่าไหมอ้ก่าไมโอ้เกาหลกตึกห้องกำกับดูแไปห้องหรือคะอ๋อมันมีนี่เหงีนค่ะเนาะโยโซเกติกาโยโกววาเกวา ตจตางกันจิตจตงมุจจะปฏิาจิตดตางรู้ธรรมาว่าจิรญาณวัดโลกสุขขัน่์ปรุง กัจะาอเรจเจนะเเจใส่เอร์เออองเจเจอ่ะ โอเคอ่ะอ๋อขอค่ะอ๋ออันนี้อ่ะอต่ค่ะอาอาหวานแต่ค่ะน้ำพริกอาโลอร่อยอร่อย น้ำเคะโอ้น้ำเคะมอใหญ่วไปเแล้วค่ะ ข้าเปล่าเค้กค่ะเปล่าเค้กโอเ,โอเาเลยเค้กไนนายค่ะนายจันทร์ปีวัน <c oughs> เกิดอายุขับกานข่าวหน่อยค่ะ โอ้มาเน่ะนเยนหขากนั้ง่มาสหััน้กวยเขาดต้งูนยค่ะรบลอยๆค่ะแม่เชียวเนี่ยมจีโกโนนี่สาโกสาวกอมี่ะลูกสาวก่อมีโอเค คารายังค่ะคารายังเที่ยงคะอันนีก่เมื่อสามหมื่นห้าเนี่ยเมื่อสองขอสักษ่ะร้อยๆค่ะร้อยๆค่ะอ้ยาเจ้าสัตทาเห้ยข้าวก็มีค่ะเนาะได้ก็เจ้าสัตทาโจมค่ะเจ้าสัตทาจมจมหนาวค่ะทำร้อยๆค่ะ จำจำสวยจำเอามันจะเห็นว่าสูน้ำน oh. um. ้ำเข้ากันแล้วเข้าเข้ากันไปกันไรลูมาคคูว้นี่เราสูนมาค้าพลา